ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของผม Thai Military Insider วันนี้เรามีสิ่งที่น่าตื่นเต้นสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์และแฟนๆยานยนต์ทางทหารนั่นคือจี๊ปใหม่ของประเทศไทย Thairung TR Transformer Next Generation 2026 สีดำคันนี้ไม่ใช่แค่จี๊ปธรรมดาแต่เป็นการผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยกับดีไซน์ที่แข็งแรง เหมาะสำหรับนักผจญภัยและผู้ขับขี่ในเมือง ดังนั้นมารัดเข็มขัดแล้วมาสำรวจรายละเอียดทุกส่วนของรถคันนี้ ตั้งแต่ภายนอกภายในสมรรถนะความปลอดภัยจุดเด่นราคาและสุดท้ายผมจะบอกว่ามันคุ้มค่าหรือไม่ เริ่มจากภายนอก Thairung TR Transformer Next Generation 2026 สีดำคันนี้เป็นที่สะดุดตาอย่างแท้จริง การออกแบบมีความดุดันและทรงพลัง คล้ายกับรถแนวทหารแต่ก็ปรับให้เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ด้านหน้ามีกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงหกเหลี่ยม ตกแต่งด้วยโครเมียมที่เข้ากับไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยมอย่างลงตัวไฟหน้าไม่เพียงให้รูปลักษณ์ล้ำสมัย แต่ยังให้แสงสว่างที่ยอดเยี่ยมในเวลากลางคืน กันชนด้านหน้ามีไฟตัดหมอกและแผ่นกันกระแทกที่บ่งบอกถึงความสามารถลุยทางขรุขระ ด้านข้างมีซุ้มล้อขนาดใหญ่พร้อมล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วที่ช่วยเพิ่มทั้งความสวยงามและสมรรถนะ สีดำด้านช่วยให้รถดูเท่และทรงพลัง เสริมด้วยราวหลังคาและบันไดข้างเพื่อความสะดวกในการเดินทางผจญภัย ด้านหลังไม่แพ้กันมีไฟท้ายเลดทรงคมพร้อมดิฟฟิวเซอร์หลังและล้ออะไหล่ติดตั้งที่ประตูท้าย ทำให้รูปลักษณ์โดยรวมดูแข็งแกร่งและหรูหรา เมื่อก้าวเข้ามาใน Thairung TR Transformer ห้องโดยสารเป็นที่ที่เทคโนโลยีพบกับความสะดวกสบาย ภายในได้รับการออกแบบเพื่อมอบประสบการณ์ระดับพรีเมียมสำหรับคนขับและผู้โดยสาร เริ่มจากเบาะนั่งบุด้วยหนังคุณภาพสูงพร้อมตะเข็บตัดสีให้การรองรับที่ดีแม้เดินทางไกล แดชบอร์ดมีหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay ทำให้การเชื่อมต่อสะดวกสบายคอกพิทเน้นคนขับทุกปุ่มควบคุมอยู่ในระยะมือหน้าปัดดิจิทัลแสดงข้อมูลที่ปรับแต่งได้ เช่นความเร็วการนำทางและข้อมูลรถห้องโดยสารกว้างขวางมีพื้นที่วางขาและศีรษะเพียงพอสำหรับผู้โดยสารทุกคน เบาะหลังพับได้ทำให้สามารถเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระสำหรับการเดินทางไกลหรือบรรทุกอุปกรณ์หนัก แสงบรรยากาศภายในเพิ่มความหรูหรา พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันควบคุมระบบเสียง การโทรและครูซคอนโทรลโดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย โดยรวมภายในให้ความรู้สึกทันสมัยและใช้งานได้จริง แสดงถึงการวางตำแหน่งรถในระดับพรีเมียม ในเรื่องสมรรถนะ Thairung TR Transformer Next Generation 2026 ไม่ทำให้ผิดหวังเครื่องยนต์เป็นดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตร ให้กำลังประมาณ 200 แรงม้าและแรงบิด 450 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดส่งกำลังราบรื่นและตอบสนองดีไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกทริปลุยทางขรุขระ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อช่วยให้เกาะถนนได้ดีในทุกพื้นผิว ช่วงล่างถูกปรับเพื่อให้ทั้งความนุ่มนวลบนถนนและความมั่นคงลุยทางสมบุกสมบัน การเร่งความเร็วราบรื่นแต่สนุกสนาน และรถยังคงสมดุลแม้ขับด้วยความเร็วสูง ด้วยโครงสร้างตัวถังและช่วงล่างที่แข็งแรง อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ในระดับที่เหมาะสมสำหรับรถใน segment นี้ทำให้เหมาะทั้งขับในเมืองและการเดินทางไกล ความปลอดภัยเป็นสิ่งที่ไทรุงให้ความสำคัญอย่างมากจี๊ปคันนี้มาพร้อมชุดความปลอดภัยครบครันเพื่อปกป้องผู้โดยสารทุกคน ฟีเจอร์มาตรฐานมีถุงลมนิรภัยหอลายจุด ระบบเบรก ABS พร้อม EBD ระบบควบคุมการทรงตัวและการยึดเกาะถนน ระบบช่วยออกตัวบนทางชันทำให้มั่นใจได้ในทุกการขับขี่นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขั้นสูง เช่นระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนจุดบอด และระบบเตือนรถขณะถอยหลังโครงสร้างตัวถังเสริมแรงและโซนยุบตัวเพิ่มความปลอดภัยเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ระบบเซ็นเซอร์และกล้อง 360 องศาช่วยให้การจอดรถง่ายขึ้นด้วยฟีเจอร์เหล่านี้ Thairung TR Transformer ไม่ใช่เพียงรถที่สวยและทรงพลัง แต่ยังเป็นรถที่ปลอดภัยสามารถปกป้องผู้ขับและผู้โดยสารในทุกสภาพถนน สิ่งที่ทำให้ Thairung TR Transformer โดดเด่นคือแนวคิดการออกแบบแบบ modular ซึ่งสามารถอัปเกรดหรือปรับแต่งส่วนประกอบบางส่วนตามความต้องการของเจ้าของ ทำให้รถเป็นมากกว่ารถยนต์แต่เป็นแพลตฟอร์มที่ยืดหยุ่นสำหรับการผจญภัย การใช้งานเชิงพาณิชย์ หรือการใช้งานเฉพาะกิจระบบ Infotainment เชื่อมต่อกับ Smart Device ได้อย่างราบรื่น และรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านทางอากาศ ทำให้เทคโนโลยีทันสมัยโดยไม่ต้องไปศูนย์บริการ ความสามารถลุยทางขรุขระยังเพิ่มด้วยโหมดขับขี่ที่ปรับได้ ระบบตอบสนองสภาพถนนจะปรับคันเร่ง การยึดเกาะและช่วงล่างให้เหมาะกับพื้นดิน โคลนทรายหรือหินสีดำที่เรากำลังรีวิวเพิ่มความหรูหราและดูเท่ เหมาะทั้งในเมืองและทางลุยอีกจุดเด่นคือความพิถีพิถันในการผลิต ตั้งแต่เบาะหนังจนถึงอุปกรณ์ภายนอกทุกชิ้นถูกออกแบบให้ทนทาน สวยงามและใช้งานได้จริง ในด้านราคา Thairung TR Transformer Next Generation 2026 จัดอยู่ใน segment SUV พรีเมียมแม้ว่าราคาจะแตกต่างกันไปตามออปชันและรุ่นพื้นฐาน แต่รุ่นสีดำเริ่มต้นประมาณ 2.5 ล้านบาทไทยเมื่อพิจารณาจากเทคโนโลยีขั้นสูง ความสามารถลุยและฟีเจอร์ความปลอดภัยราคานี้ถือว่าคุ้มค่าสำหรับผู้ซื้อที่ต้องการฟีเจอร์หรือการปรับแต่งเพิ่มเติม มีรุ่นสูงกว่าให้เลือกพร้อมออปชั่นหรูระบบ Infotainment ขั้นสูงและเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับเพิ่มเติม โดยรวมแล้วราคาเหมาะสมกับคุณค่าที่รถมอบให้ ทั้งสมรรถนะความปลอดภัยและดีไซน์ สรุปแล้ว Thailand Jeep Thairung TR Transformer Next Generation 2026 สีดำเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครก็ตามที่มองหา SUV ที่มีความหลากหลายสวยงามและเทคโนโลยีทันสมัยมันผสมผสานดีไซน์ภายนอกที่แข็งแรงกับภายในที่สะดวกสบาย สมรรถนะที่ทรงพลังและฟีเจอร์ความปลอดภัยครบครันจุดเด่นอย่างการออกแบบแบบ modular ระบบอินโฟเทนเมนต์ล้ำสมัยระบบตอบสนองสภาพถนน และออปชั่นปรับแต่งทำให้มันโดดเด่นในตลาด SUV ไม่ว่าคุณจะเป็นนักผจญภัยคนขับในเมือง หรือชื่นชอบเทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัย TR Transformer ตอบโจทย์ทุกด้าน ในความเห็นของผมมันสามารถเชื่อมช่องว่างระหว่างรถใช้งานและ SUV หรูให้ประสบการณ์ขับขี่ที่ทั้งสนุกและปลอดภัย หากคุณกำลังมองหา Jeep รุ่นใหม่ที่มีสไตล์พลัง และนวัตกรรม Thairung TR Transformer เป็นตัวเลือกที่ควรพิจารณา ขอบคุณที่รับชมรีวิวฉบับละเอียดนี้ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกช่อง Thai Military Insider เพื่อรีวิวรถยนต์ที่น่าตื่นเต้น ข้อมูลเทคโนโลยีทางทหารและข่าวยานยนต์จากประเทศไทยและทั่วโลก ติดตามอัปเดตเพิ่มเติมแล้วพบกันในวิดีโอต่อไป